ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ
ปัญหาเรื่องน้ำเราก็จะเท footing ทำ footing ทำเสากุ้งนา
นี่นะคะเรามาฟังจากปากแอดชัยในเรื่องการทำองค์ปู่นะคะ
นะครับ ช่วงนี้ลุงก็ติดต่องานทำงานยังไม่เสร็จหลายอย่าง เดี๋ยวให้เวลาทำงานเสร็จนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยลงในจุดนั้น นะครับ
ก็คือช่วงนี้ก็เป็นลุยนากันไปก่อนนะพี่เนาะ
ครับช่วงนี้ก็เร่งนาไปก่อนนะครับเร่งนาไปก่อน
ครับ
เพราะช่วงนี้มันก็เข้าหน้าฝน
หน้าฝน
นะครับเข้าหน้าฝน
ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้ก็รออีกนิดนึงนะฮะ FC ที่อยากเห็นองค์ปู่ในแบบรูปแบบสมบูรณ์
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็รอ
ปลายฝนต้นหนาว
ครับตอนนี้ก็จะเห็นรูปจำลองขึ้นมา
โอ้เดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวอีกแล้วเนาะ
จะเข้าหน้าหนาวอีกแล้วเนาะเดือนนี้เดือน7ใช่ไหมครับกรกฎา
เดือนนี้เดือนกรกฎา
กรกฎาคม
พ้นหน้าฝนเดือนไหนพี่
เดือน
พฤศจิกา
สิงหาพฤศจิกา
ตุลาพฤศจิกา
พฤศจิกาโอ้ยหลายเดือน
พฤศจิกาประมาณกลางเดือน
ตุลานี้ก็เริ่มใกล้จะหมดแล้ว
แสดงว่าเราน่าจะนู่นแหละนะ
ใกล้แต่ยังไม่หมด
ไปเริ่มงานนะครับ
พฤศจิกาอากาศหนาวเริ่มมา
ตอนนี้รอ ครับ
เนาะที่เนี่ย
ถ้าดินแน่นก็มีปัญหาแล้ว
เราก็จะ ได้เริ่มงานนะครับ
รอดินอย่างเดียว แล้วก็ตามสตาร์ทรถไม่ติดนะครับสตาร์ทรถไม่ติดดินก็เลยไม่แข็ง
ครับผม
อืม
เพราะว่าทำไว้เป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับผม
รอดินครับรอดินให้มันแน่น
รอกินให้มันแห้งนะครับก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วย
โอ้โอ้
อ่ะโอเค FC ทุกท่าน
กดไลค์กดแชร์
ดูกันนะครับเนาะก็ชุดที่ไปดำนาว่ายังกลับมาแล้วนะครับ
ดูตอนแฟมิลี่ ที่ก็ฝาก ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด
นอนเอ็ดเปรตอยู่นู่นนะ FC
เริ่มงานในช่วงหน้าแล้งเนาะ
แชร์ ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์
ช่วง
กองเชียร์
TP Coffee ด้วยนะครับ
ครับผม อ่ะก็เป็นบรรยากาศ
8 หลอดครับเสียง 8 หลอด
092794755 ด้วยนะครับ
ล่าสุดนะครับที่
ได้ยินเสียงอยู่ก็ดูในคลิป
โคกหนองนาจำปาดง
เสียงดังมากเลย
กีบใครเสียงคนเดียวเข้าทุกกีบ
เคอรี่
เข้าทุก
องค์ปู่นะครับก็รอเวลานิดนึง ให้ทุกอย่างพร้อมเพรียงก่อน
ช่วงนี้ก็จะ องค์จำลองก่อนเริ่มพรุ่งนี้แล้ว
ตอนนี้ก็จะเริ่มองค์จำลองพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็องค์จำลองทีมช่างก็จะมาถึงวันพรุ่งนี้ เราก็จะได้เห็นการปั้นตั้งแต่เริ่มต้นจนลงสี นะครับ แล้วก็นำไปประดิษฐ์ ใกล้ๆกับ องค์ปู่
ยศสุวรรณ
ครับองค์ปู่ยศสุวรรณประมาณนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวรอชมนะ FC เดี๋ยวจะ YouTube ที่โคกหนองนาจะถ่าย
ช่างนี้ทีมช่างเดิมหรือเปล่า
ทอดให้ดู ไม่ครับ ครับเป็นชุดใหม่มาลง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ FC ขออนุญาตจบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่นะคะก็แอดชัยก็แจ้งแล้วนะคะเรื่ององค์ปู่จำลองนะคะก็จะ สร้างในวันพรุ่งนี้นะคะเนาะ นี่นะคะก็คนที่ไปดำนานะคะก็กลับมาแล้วนะคะไปบ้านนอก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะกลับมาแล้วนะคะ
อ้าวใครอยู่ขอแรงหน่อย
ครับ
ประมาณนั้นนะครับประมาณ
สำหรับท่านใดที่อยู่ก็ขอแรงลง
ขอแรงยกน้ำลงครับหลังจากยกขึ้นไปแล้ว
ขอแรงหน่อยสิคะผู้ชาย
โอ้ได้กระติบข้าวด้วย
ข้าวใหญ่เลย ข้าว ที่ของ
เดี๋ยวยกของลงก่อน
ไอ้จนเต้นะที่เขาก็ได้เนาะ เอาบ่ต้องอุ้มแมลงกินลูก
ใครเดียว
ก็มาเอา
โยอปัตติ
อันนี้ลง
กินดอก บ่ได้
ได้ไหมครับ
เป็นจังไหนล่ะครับ
หรือเปล่าฝาท้าย
เอาแล้วตัวหลังอีกแล้ว
ง่วงนอนอ่ะ
โอ้เพียง
ง่วงนอนก็นอนหรอ
ต้องใช้กำลังคนหนุ่ม คนแก่อย่างเรานี่ไม่ใช่เรื่องแล้ว
มาจงมาจงมา
ไหลไป
มา
ไม่ค่ะ
ถ่ายมาทางพุ้นเดี๋ยวถ่ายมาทางพุ้นดูมันไหลเอากล้องมาถ่าย เลื่อนไปเอง
สวัสดี
ลุงเยี่ยมเอาคลิป
ลุงพันธุ์ก็มาถึงแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็
เบิ่งมาทางพุ้นพี่น้อง
เตรียมตัวนะฮะ
ให้พี่ชัยจงมาจงมา
เดี๋ยวผมใช้กำลังภายในนะจงมา มา มา มาอีก
ก็ได้
มา
แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
มาอีก มาไกลแล้วมาอีกอีก มา
โอ้ย
มา มา
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยมันหมดเพียง
ไม่ไหวแล้วครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
อ้าว
จบกันแล้ว
โอ้โห จบเร็วจัง
แล้วเดี๋ยวเราช่วยเอา
นี่นะคะ ก็ขนของมาจากนาลุงเสือภาษานะคะเนาะก็เป็นพวกน้ำนะคะเนาะ
เดี๋ยวผมฝากเลยครับ เดี๋ยวผมช่วยยกของ ขอบคุณครับ
ครับ ช่วยกันเอาลงก่อนแล้ววะ เอามา หรือ เอาลงเอาไปเลยบอก
โอ้โห
โอ้ยดีครับ
เอาไปตรงนี้เลย
ขอบคุณมากครับ
ก็
ขอบคุณที่ใช้บริการกัปตันนะครับ
คลิปนี้ได้1 นาทีครับ FC
ก็เอาไปก่อน
นี่
เอาบัดนี้เอานี่พี่ชัยใช้พลังดันรถไปบัดนี้
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วไปต่อไป
จะค่อยๆขับไป
มานี่มานี่มานี่
โอม
มานี่มานี่
ถ่ายก่อนไม่มีคนขับไม่ถ่ายก่อนไม่มีคนขับ
ไปเร็วเข้าเฟรม
FC ผมจะให้ FC ดูนะฮะที่เรา วิ่งได้
ทำไมสตาร์ทไม่ติดเหรอ
นี่เราจะให้รถวิ่งโดยที่ไม่มีคนขับ
สตาร์ทไม่ติด อ้าวไม่มีคนขับอ้าว
นะ ดูนะครับใช้กำลังภายในคือเรียนมาจากเส้าหลินนะครับประสบการณ์30 ปี ครับที่เรียนมา อ่ะ ฮึบอย่าให้มันไหลสิครับ
อ้าวทำไมไหล
อย่าให้มันไหล
ทำไมมันมา
มานี่
ถอยหลัง
ฝั่งนี้
โอ้โหผมเสกให้เดินหน้าไม่ได้เสกให้มันถอยหลังนะ
ทำไมน็อตมันหายไปไหนหมด
เสกให้เดินหน้า เดี๋ยวใช้กำลังภายในเดินหน้าดีกว่า นะครับอ้าว ปึ้ง โอ้โห
ติด
นะปึ้งเสร็จแล้วนี่เราจะให้มันจะให้เดินหน้า
อ่า
ต้องใช้เสียงนะครับจะ
<laughs>
ไปไหนก็ไปเลยไปจอดเลย ไปแล้วนะครับ ดูประสบการณ์ 30 ปีนะ FC นะ
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ไปแล้วนะคะไปหาที่จอดนะคะ
เสกให้ถังดันมาตัดได้เสกให้รถสตาร์ทได้นะครับแล้วก็ให้รถเคลื่อนไปจอด นะครับแล้วก็จอดเรียบร้อยพอเป๊ะเลยครับสั่ง stop แม่เห็นไหมครับหยุดจึ๊กเลย
อ้าวทำไมถอยเข้าถอยออกอีก
ยังโยกอีกเลยครับ
<laughs>
สนุกสนุก FC
นี่นะคะก็ถอยเข้าถอยออกนะคะเอารถไปเก็บนะคะของไทยบ้านนอกนะคะ
ก้อยหอย อ๋อ
ไม่ได้อะไรหรอ เรียกกันนะสงบอยู่มันนอนหับมาลูก
ยืนยังสิ
ไม่ลงหอยเขาลูกเนี่ย ลูกพักไปซักลงก่อน
เขามีตลาดมาแม่ แม่มาต่อย มีตลาดนัดบ่
ว่านอนถูกแล้ว
ว่าจะไปมานอนพุ่นน่ะ
นี่ข้าวโพดเหรอพี่อนุวัฒน์
อ๋อคนไปเปลี่ยนหลังคาไหม
โคตรเลย เอากินสักครึ่งฝักได้ไหม
โอ
เอากินเลยนี่ของหนูกิน้อุ้ย
ครึ่งฝัก
ไปเปลี่ยนหลังคาหอดบานอนเนาะกุดเรือครับมีกับผู้มาเปลี่ยนเนาะ
ฝักหนึ่งเลยฝักมันอ่อน
ฝักนึงเลยเหรอ
จะไปเห็นของดีหรือสั้นน่ะกุดเรือค้ามันน่ะ
ในสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู
กุดเรือค้ามีของดีจะไปได้เบิ้งดอกสั่นจะมาเป็นการตัดผมน่ะ
Channel นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะ